ต่อภาค2ค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าคลิปมันตัดไปนะคะ มันจะได้บ่ยาวเนาะ <laughs> อันนี้พังนะคะ ขอเกาะพังนะคะ ก็เลยใส่บ่ได้เนาะ ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเนาะที่เขามีป่าหลายๆต้นนะคะ เขาจะใส่สายยาง สวมเข้าไปในท่อนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลมันก็จะไหลไปที่โรงงานเลยนะคะ หรือว่าโรงต้มอะค่ะนะแต่เฮาแบบบ้านๆเนาะเฮาบ่ต้องลงทุนขนาดนั้นนะคะเฮาก็เดินมาเก็บเหมือนกรีดยางค่ะเหมือนยางพาราไหม
พูดมากเหรอ
พูดมากอะไรก็ explain เนาะปากดีเนาะฮะทำไมไม่เอาด้านนี้ล่ะ Why not this side ล่ะ
No. Better on south.
อ๋อเหรอ เขามีทิศด้วยนะคะ ต้องเจาะทิศทางทิศใต้นะคะบ่รู้นะเนี่ย ห้ามเจาะด้านทิศเหนือเดี๋ยวน้ำตาลจะบ่ไหล <laughs> อันนี้ก็บ่รู้นะคะ Have to come pick every day ไหม
Depend. Have water or not.
Normally อ่ะ
When big, big day for that, can full in one day.
Really?
Yeah.
Only small this tree เนี่ยนะ Small tree เนี่ยนะ can full too?
Yeah.
อ๋อบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศดี เป็นมื้อดีโชคดีนะคะ มื้อหนึ่งก็อาจจะเต็มถังนี่นะคะ ต้นน้อยๆขนาดนี้ก็อาจจะเต็มถังได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลางเทื่อก็3มื้อ <laughs> หลายมื้อ ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยน้ำตาลก็จะบ่ไหลนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เป็นป่าเห็ด เห็ดดินบ้านเรานะคะ ป่าเห็ดนาแลเนาะ กุ้งมาเก็บแถวนี้แหละค่ะ <laughs> ใกล้บ้าน อันนี้เป็นป่าเห็ดนาแล แหล่คักค่ะ แหล่สีม่วงเลยนะ แล้วก็อร่อยด้วย มันจะแข็งๆกรอบๆนะคะ ไปทางไหน
Next one.
ใคร
What's that?
อันนี้เป็นหอยนกเงือกอะค่ะ นกเงือก นกเงือกเจาะกินมด อันนี้เป็นต้นสนนะคะ นี่เป็นต้นสนนะ ก็เป็นป่าของในบ้านนี่ก็จะมีอยู่ประมาณมื้อนั้นกุ้งเดินนับกับ พี่ก็ ประมาณ18ต้นนะคะ ต้นเมเปิ้ล แต่ว่าถังพวกกุ้งมีแค่นี้นะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ก็ บ่ได้ จะซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาก็ เฮ็ดแต่พอกิน <laughs> ปีหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าก็ปีหน้าบ่แน่ใจว่าจะได้เฮ็ดหรือเปล่า เพราะว่าพวกกุ้งอาจจะไปไทยนะคะ ไปไทยเนาะ อาจจะกลับมาทันเฮ็ดอะค่ะ เพราะว่า เขาเฮ็ดช่วง เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลินะคะ ทำไมมันเอียงงั้นล่ะ เดินลำบากนะคะเนี่ย แต่เราย่างแต่ก็กล้องซื่อๆก็ ย่างลำบากอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ลงเนินเนาะ มื่นบ่น้อยแม่เอ้ย อันนี้เป็นลำห้วยนะคะ ก็มาถึงลำห้วยหลังบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณจัก ตรงนู้นอีก2ต้น แต่ว่ามันยังต้นน้อยอยู่อาจจะใช้บ่ได้ อะไร สนุกเหรอ หน้าตาสดชื่นชอบมาก กิจกรรมแบบ ประมาณนี้อะค่ะ เพิ่นจะมักหลาย ถ้าชวนไปชอปปิงอะไรประมาณนี้หน้าตาบ่เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> หน้าตาจะเป็นอีกแบบนึง แต่ชวนเข้าไปในเมือง แต่ชวนเข้าป่าหน้าตาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ตอนที่มาเก็บเนี่ยกุ้งว่าอาจจะลำบากนะคะ เพราะหิมะเริ่มละลายหลายแล้วเนาะ มันก็จะยวบยาบ แล้วก็ ใส่สโนว์ชูนี่ก็จะบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า มันเดินบ่ได้แล้วเนาะ แล้วใส่บูทมาเดินก็ลำบากค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่ลำบากตอนเก็บเนาะ กุ้งคิดว่าดอกว่า ค่ะ ก็นี่ก็จะอาจจะเป็น ต้นสุดท้ายที่กุ้งถ่ายนะคะ เพราะมันจะยาวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ การเจาะต้นเมเปิ้ลเพื่อจะเฮ็ดน้ำตาลนะคะ เฮ็ดน้ำตาลเมเปิ้ลเนาะ ก็ เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่พวกกุ้งมี แล้วก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้องบ้านเราเบิ่งนะคะ ถ้าจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมีเรื่องราวน่าสนใจเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอา พาไปเบิ่งพาไปเฮ็ดอีกค่ะ So say goodbye หน่อยแล้วอ้วน <laughs> ค่ะ สุขสบายดีมีแฮงทุกกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า